สวัสดีครับ EP นี้เราอยู่กับ Every Hero นะพ่อหนุ่มหน้ามนคนถือกระบองนะครับนี่เป็นไงกระบองอย่างนี้กระสุนของคงนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว Hack and Slash นะครับที่เราจะต้องเข้าไปตะลุยในด่านต่างๆนั่นเองบอกเลยว่ามันมากนะครับแบบว่าเราจะต้องเข้าไปต่อสู้แล้วก็ต้องคอยหลบด้วยนะ นี่แอบไปลองเล่นมาหน่อยนึงแล้วนะครับจะเป็นเกมแนวตั้งนะครับ นี่ในการเล่นเนี่ยเราจะต้องคอยหลบ skill อย่างนี้นะครับแล้วก็กด พุ่งเข้าไปตีนะครับถ้าเราแตะหน้าจอหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นการ dash นั่นเองถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะพุ่งเข้าไปตีนะครับเป็นไง แล้วในการ เลือกเนี่ยนะครับในการเล่นเนี่ยก็จะเป็น ถ้าเราเลเวลขึ้นนะครับมันก็จะให้เราเลือก skill นั่นเองนะจะบอกว่าเป็นแนว Hack and Slash ก็ได้นั่นเองนะเอ้ยไม่ใช่แนว roguelike สิ Hack and Slash อะไรล่ะ เอาละครับอันนี้ skill สายฟ้ามาต้องหลบด้วยนะครับแล้วก็จะเจอพวกมอนต่างๆนะที่ใช้ skill นะครับรูปแบบต่างๆเราจำเป็นต้องหลบนะ โจมตีกระจายบูมแมลงคลื่นกระแทกนะครับหรือว่าเพิ่มความเร็วโจมตีอันนี้ขอเป็นเพิ่มความเร็วโจมตีสักหน่อยนะครับนี่ เลือกท่าไม้ตายใช่มันจะมีท่าไม้ตายให้เราเลือกด้วยนะครับก็จะมีเพิ่มความเร็วขั้นสุดเรียกดาวตก ไม่เคยลองเลยมาเรียกอุกกาบาตไฟ ตอนนี้เราต้องเคลียร์กับหมาป่าไปก่อน ต้องหลบด้วยนะครับถ้าไม่หลบนี่คือแบบ มันตีเราตายนะแล้วเลือดเราเนี่ยจะขึ้น จารีได้ก็ต่อเมื่อเราฆ่าบอสนั่นเองนะครับ ไปเข้าไป นะก็จะตะลุยเป็นเลเวลนะครับเราจะต้องผ่านไปถึงเลเวล20แล้วก็ฆ่าบอสนะ ก็จะมีบอสต่างๆนะเป็นบอสมังกรนะในด่านแรก ไม่เลยโดนกระบองซึงหงอคงฮะ ต้องคอยหลบเส้นทางด้วยแล้วก็เป็นไง เลเวล นี่เลือดเราแอบลดด้วยนะเนี่ย ก็มีโจมตีกระจายระยะ dash ไกลขึ้นอันนี้ก็ดีนะครับ dash ไกลขึ้นแบบเวลาที่เราพุ่งไปหาศัตรูอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะ dash ไกลขึ้นนั่นเองเราเจอบอส ต้องถอยออกมาหลบ หลบด้วย ต้องหลบด้วย โอ้โอ้ยโดน dash สองทีพุ่งเข้าไปตีแล้วก็ ตายไปซะเสียเลือดด้วยนะประเด็น แน่ฆ่าบอสแล้วเลือดเต็ม มาเลเวลที่6เจอกับสลาม โอ้ยโดนธนูยิงข้างๆ อุตส่าห์เลือดเต็ม ไอ้พวกเอวโอ้ยจุ๊บพี่หลบได้ เฮ้ยหลบได้ฮะอาจจะเกมเร็วๆหน่อยหรือเปล่านะเลเวลขึ้นฮะมีโอกาส critical นะฮะแหวนไฟหรือก็โจมตีกระจายนั่นเอง ตีกระจายหรือว่าแหวนไฟดีทุกคนหรือว่าเพิ่มโอกาส critical ลองตีกระจายดูก่อน เพราะว่าเราเอา skill โจมตีสายฟ้ามาล่าสมบัติเหรอ เอาชื่อโดดหลบได้ เฮ้ยกดผิดไม่ เอาเฮ้ย โอ้โหเสียเลือดไม่พอ ต้องหลบด้วยต้องกดให้ถูกโอ้ ให้ตายเถอะ นี่ดูซิว่าได้อะไร เอ้ยเฮ้ยเปิดมาก่อน อะไรครับเนี่ย เป็นเคลียวนั่นเองอาวุธเป็นอาวุธระดับสีขาวโอ้แล้วเสียเลือดตั้ง80เลยนะ ตรงนี้ต้องปล่อยให้เขาพุ่งมาก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยเราพุ่งเข้าไปโดน skill นี่คือแบบเจ็บด้วยนะประเด็นแล้วก็ตามไปตีเอลเหรอเพื่อนคิดว่าจะได้ skill ไหมแล้ว แต่ทุกครั้งที่เราเลเวลเพิ่มเนี่ยเราก็จะได้เลือดด้วยนะครับ มาจาก skill passive นะอุ๊ยตัวต้นไม้ ไม่ไงล่ะมีเยอะแล้วไงโดนกระบองฟาดหน้าไปอ้าว เคลียร์โคตรไวฮะกระบองเราเลือกพรของคุณฮะ ก็จะมีรักษาเพิ่มโอกาส critical เล็กน้อยเลือดเรายังเยอะอยู่งั้นก็เอาเพิ่มโอกาส critical นิดหนึ่ง มาแล้ว monster ตายไปซะ ไม่ไงเล่าฟาดหน้าไปครับ บอกเลยว่าไม่ได้กินมีเยอะแล้วก็ไม่กลัว ไม่ไงตัวขาด เลเวลขึ้นฮะเพิ่มโอกาสคีแล้วก็มีแหวน พิษนะครับมีหมัดเงาด้วยเพิ่มโอกาสคีแล้วกัน เป็น 10% แล้วโอกาส critical หวังว่าจะติดคีบ่อยๆบอสเห็ดเหรอ พุ่งเข้าไปตีฮะหลบชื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 บหลบก่อน คี อ๋อคีมันจะเป็นสีเหลืองๆนั่นเองทุกคน พุ่งเข้าไปตีเอ้ยไม่ขนามือ เอ้ยอะไรครับเนี่ยตกลงมาสิ่งล่อใจของอำนาจ อะไรครับ คุณต้องการพลังของฉันไหมสูญเสียเลือด140นะครับแล้วก็โจมตีกระจายไม่เอาไม่คุ้ม ยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นนะเรามีโอกาสตายยากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะเราพลาดได้บ่อยนะ โอ้ยโดน ไม่โดนนึกว่าโดนตายไปซะ มังอาจมากด่านที่13แล้วสลามเหรอ มาลุ้นกันว่าเราจะฆ่าบอสมังกรได้ไหมบอสมังกรเนี่ยจะอยู่ที่ด่านที่20นะครับ นี่ไงแต่ว่าเลือดเราดูดีอยู่นะ หลบได้ หลบก่อน กระทืบพื้นอะไรโกเลมหลบก่อน เอ้ยเกือบไม่ทัน ตายไปซะเพื่อน critical 400 level up ครับ เป็นอมตะเพิ่มโอกาส critical แล้วก็พลังไฟฮะอันนี้คืออะไร การโจมตีจะเผาเป้าหมายแล้วก็มีโอกาส critical นั่นเอง เอา critical เพิ่มมาหน่อยแล้วกัน บวกอีก 10% ขอแบบคีทุกรอบเลยได้ไหม เพี้ย โอ้ยเราโดน โอ้โห โอ้เสียเลือดโคตรเยอะบ้าไปแล้วเลือดจาก500กว่านะหมดไปเป็นร้อยเลยครับ โกเลม แล้วก็ แมงอะไรไม่รู้ นี่ล่ะตายไปซะโกเลม3ตัว หลบก่อนถ้าเรากระทืบพร้อมกัน3ตัวนี่เราอาจจะตายเลยหรือเปล่านี่ล่ะตัวขาดฮะ แม่เลเวลไม่ขึ้น เจอเทพธิดาพอดีสวัสดีครับเทพธิดา EXP เพิ่มการต่อสู้แล้วก็รักษาครับ EXP เพิ่มดิเลือดเราเหลือ400น่าจะไปได้ โอ้โหแล้วก็ชี้รัวๆอย่างนี้ แล้วก็ขอทุบหน้าหน่อย เลือดเริ่มเยอะแล้วเพื่อนหรือว่า damage เราเบาไป ฟาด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 ฮะ หลบก่อน ตีแล้วชิ่งหลบ เข้าไปตีอีกทีนึง นี่มันสึกหงอคงชัดเลยทุกคน เอาละมาถึงตายแหวนสายฟ้าแล้วก็พลังพิษเหรอมาถึงตายคืออะไรครับผลักศัตรูแล้วชนะจะสร้างขึ้นกระแทกเฮ้ย จัดไปไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรแต่เลือดเราเกือบเต็ม โอ้ยหลบไม่พ้นหรือเปล่าหลบพ้นไหมไม่รู้ ตีมันก่อน เอาโอ้ยไม่ขนามือ ด่านที่19อีกสักหน่อยเราจะเจอบอสแล้ว ตีฮะตีฟาดก่อน ต้องคอยหลบเหตุด้วย ตามไปทุบตามไปทุบก่อนหลบก่อน เอ้ยไม่ได้เสียเลือดหรือเปล่า ได้อยู่ เลเวล8ร่างเงาด้านขวาเพิ่มโอกาส critical พลังแช่แข็งคืออะไรฮะ อ๋อโจมตีมีโอกาสแช่แข็งใช่ไหมอู้อันนี้ดีเลย ไปเลยครับโอ้เลือดเต็มแล้ว เว้ยบอสมังกร หลบ ตีไปแข็งไหมบอสมังกรแข็งหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย โอ้เขาแบบ เรียกดาวตก โอ้โอ้ยมันบินมันบิน เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ อะไรครับเนี่ยโอ้โคตรโหดแล้วเลือดเยอะไปไหน ทุบไปก่อน อุ้ยเขามี ต้องคอยหลบ อุ้ยไม่ได้กินบอกเลยพี่มังกรพี่สู้ผมไม่ได้หรอก โดดคุกพ่นไฟไปไหนเราอยู่ตรงนี้เว้ยเฮ้ย อุกกาบาตเราใช้ไม่ได้ผลเลยอุ้ยเขาบินขึ้นไปพ่นพลัง เย้ยหลบได้แล้วก็เข้าไปทุบทีทุบตายไปซะ แม่ โอ้โห เฮ้ยไข่ปะเนี่ยขึ้นมาชูนิ้วให้เราด้วย นี่ไงจบบท